ฝึกหัด 3.9 เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างโมเลกุลรูปร่างโมเลกุลนะครับอยู่ในเรื่องของพันธะโคเวเลนต์พอเรามีรูปร่างมันก็จะมีเรื่องของการจำเรื่องของมุมพันธะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นตัวซิลิคอน S4 อย่างเงี้ยครับซิลิคอน S4 เราต้องเห็นโครงสร้างก่อนซึ่งรูปร่างของตัวเนี้ยครับมันเป็นลักษณะของทรงสีหน้าถ้าเป็นรูปแบบของตัวทรงสีหน้าครับความกว้างของพันธะตรงนี้คือจะเป็น 109.5 องศา แต่ถ้าเป็น BS3 ตัวนี้ครับมันจะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ ซึ่งสามเหลี่ยมแบนราบเนี่ยจะเป็น 120 องศาเห็นไหมเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบระหว่างมุมพันธะแน่นอนว่าตอบมุมพันธะอะไรใหญ่กว่ากันหรอ BS3 ใหญ่กว่าอยู่แล้ว สวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีน้องๆทุกคนเนี่ยน้องๆน้องๆน้องๆจากทางบ้านนะจ้า <laughs> สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่กัปตันอีกแล้วนะครับในแบบฝึกหัด 3.9 นะครับใครโดนครูสั่งการบ้านรัวๆบ้างยกมือขึ้น <laughs> เชื่อนะฮะคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับมีหนึ่งเรียนไม่รู้เรื่องก็เลยอยากหาเฉลยนะฮะก็เลยก็มาเจอพี่กัปตันคนนี้หล่อคนเดิมคนนี้ <laughs> นะฮะโอเคอ่ะก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนนะคะแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยเจอพี่หรือไม่เคยเจอพี่ก็ตามนะจ๊ะอ่ะวันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของแบบฝึกหัด 3.9 นะครับซึ่งแบบฝึกหัด 3.9 เนี่ยมันจะเกี่ยวกับเรื่องของรูปร่างโมเลกุลรูปร่างโมเลกุลนะครับอยู่ในเรื่องของพันธะโคเวเลนต์นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแต่เพียงแค่ต้องใช้ความจำและความเข้าใจอีกนิดนึงนะครับโอเค
ฮะแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลยอย่าลืมแท็ก Story IG มาเมาท์มอยกันได้นะครับแต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับน้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆเหล่านี้มาให้น้องๆทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับอย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับขอทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับไปลุยกัน
ข้อที่1นะฮะเขาบอกว่าระบุจำนวนอะตอม ล้อมรอบ แล้วก็จำนวนอิเล็กตรอนคู่เดียวสูตรทั่วไปรูปร่างโมเลกุลที่มีสูตรต่อไปนี้อ่ะโอเคได้เดี๋ยวจัดให้ เริ่มต้นนะฮะเราค่อยๆเขียนไปทีละตัวนะจ๊ะ ไนโตรเจนเนี่ยเขาอยู่หมู่5ดังนั้นเขาจะสามารถแชร์อิเล็กตรอนได้เพียงแค่ไม่กี่แขนเท่านั้นนะครับแล้วก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้พอเขียนเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็เป็นลักษณะ coordinate covalent ของตัวออกซิเจนถามว่าทำไมมันถึงเป็น pattern แบบนี้คือไนโตรเจนเนี่ยอยู่หมู่5อันนั้นไนโตรเจนเนี่ยจะจับกับออกซิเจนก่อนแล้วทีนี้ตัวออกซิเจนตัวนี้ครับ พี่ก็จะไปเขียนตัวนี้นี่หว่า แล้วออกซิเจนตัวเนี้ย มันมีอิเล็กตรอนทิ้งเอาไว้เพราะมันเป็นประจุลบ ทิ้งไว้1ตัว get ไหมออกซิเจนตัวนี้ก็เลยต้องการอีกแค่1แขน แล้วตัวไนโตรเจนอ่ะมีอิเล็กตรอนคู่เดียวเหลือ1คู่มันก็เลยยกให้กับตัวออกซิเจนก็เลยได้หน้าตาออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนต่อไปเป็น N2O นะฮะ N2O ก็คือเป็น N triple N อย่างนี้คือจริงๆแล้วแค่ N2 เฉยๆก็เสถียรแล้วแต่ N ตัวหนึ่งนะฮะมันมีอิเล็กตรอนคู่เดียวเหลืออยู่มันก็เลยทำการ coordinate covalent ไปให้ออกซิเจนอีกตัวหนึ่งนะฮะลักษณะก็จะเป็น pattern แบบนี้เนาะโอเคต่อมาครับเป็นตัว CH3Cl นะฮะ CH3Cl ก็คือ C เนี่ยมี4 C เนี่ยมี4คู่อยู่แล้วนะครับมันก็จับปุ๊บแล้วมันก็จับกับ Cl เป็นลักษณะแบบนี้เนาะโอเคไหมเดี๋ยวเราเขียนโครงสร้างให้เสร็จก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวรู้รูปร่างกัน ไอโอดีนนะครับมีไอโอดีนเนี่ยจำนวน3ตัวซึ่งไอโอดีนจริงๆแล้วเนี่ยไอโอดีนจับกับไอโอดีนเนี่ยก็เสถียรละ เพราะเขาอยู่หมู่7แชร์กันคนละ1คือเสถียรแล้วเห็นไหมแต่ทีนี้ครับฟังพี่ดีๆ คือมันจะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไอโอดีนเนี่ยอยู่หมู่7ถูกต้องไหมหมู่7เนี่ยจะมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยเหลืออยู่ ถูกต้องไหม มีอิเล็กตรอนคู่เดี่ยวเหลืออยู่แล้วทีนี้มีประจุลบอยู่1 mass แสดงว่ามีการเกินของตัวอิเล็กตรอนอะเข้ามาอีก1 mass ดังนั้นมันเลยโชว์ประจุลบขึ้นมาตรงนี้ get feel ไหม เพราะฉะนั้นก็จะได้ออกมาเป็นโคเป็นก็จะเป็นรูปร่างในลักษณะแบบนี้นะครับโอเคปะก็จะจับมาเป็นพันธะคู่เป็นไอโอดีน3ลบนะต่อไปเป็น IO 3ลบนะครับทีนี้เวลาเราจะเอาอะตอมกลางเราก็ต้องดูตัวที่มี EN ต่ำสุด เอาไว้อะตอมกลางซึ่ง I กับ O เนี่ยแน่นอนว่าออกซิเจนเนี่ยจะมีIE ต่ำที่สุดดังนั้นออกซิเจนเนี่ยจะอยู่บริเวณอะตอมกลางหลังจากนั้นก็จะเชื่อมต่อกับตัวอะไรครับ หลังจากนั้นก็จะเชื่อมต่อกับออกซิเจนอีก2ตัวที่อยู่รอบนอกแล้วก็ไอโอดีนอีกตัวหนึ่งนะฮะดังนั้นไอโอดีนจับนะครับแล้วก็ออกซิเจนตัวนี้จับแค่พันธะเดียวเพราะว่ามันมีประจุลบแสดงว่ามีอิเล็กตรอนตัวหนึ่งมาฝากออกซิเจนเอาไว้หลังจากนั้นออกซิเจนตัวนี้มีอิเล็กตรอนคู่เดียวเหลือมันก็เลยให้อิเล็กตรอนคู่เดียวแล้วก็จะเหลืออิเล็กตรอนคู่เดียวเหลืออีก1 mass นะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็อย่าลืมวงเล็บแล้วก็ประจุลบ1เอาไว้ด้วยนะครับจงจำไว้นะไอ้ที่มันเป็นลบๆเนี่ยมันเกิดจากการที่มันมีอิเล็กตรอนตัวหนึ่งเข้ามาฝากไว้กับที่ใคร something สักที่หนึ่งนะครับโอเคไหม นี้พอน้องเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วปุ๊บเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างกันอ่ะอย่างอันเนี้ยไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลยถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นตัวแรกเนี่ยไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลยแสดงว่าตัวแรกมีลักษณะคือเป็นเส้นตรง เดี๋ยวนะมันไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลยแสดงว่ามันเป็นลักษณะเส้นตรง ต่อมาตัวที่2คือ NO 3ลบ NO 3ลบเนี่ยก็ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหมือนกันนะฮะและรูปร่างมันเป็นลักษณะเหมือน3แขนแบบนี้ซึ่ง3แขนแบบนี้เราจะเรียกว่าสามเหลี่ยมแบนราบ สามเหลี่ยมแบนราบ อันนี้น้องต้องจำเองนะ ถ้าน้องไม่มีเนี่ย น้องเปิดหนังสือข้างๆนะลูกพวกนี้ไม่ต้องจำเองไอ้พวกรูปร่างโมเลกุลนะครับต่อมาครับไอ้โมเลกุลตัวนี้ครับเป็นสี่แขนครับแบบนี้ตึงจุงชูชนะฮะเป็นสี่แขนเป็นลักษณะแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าทรงสี่หน้าลูกทรงสี่หน้า ต่อมาครับเป็น3นะฮะ3อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแล้วก็มี2ตัวที่มันอยู่ล้อมรอบแบบนี้ ซึ่งอันนี้เขาจะเรียกว่าเป็นเส้นตรงเหมือนกันลูก คือมันจะมีเส้นตรงที่ไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว1คู่เรียกว่ามุมงอมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว2คู่เรียกว่ามุมงอมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว3คู่จะเรียกว่าเส้นตรง get feel มา แล้วตัวสุดท้ายครับเป็น3แขนครับแต่เป็น3แขนที่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว1คู่จะเรียกอันนี้ว่าเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยม โอเคไหมจะเรียกว่าเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมนั่นเองโอเคนะครับเขียนเนาะโอเค
พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ น้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับ น้องจะได้รับส่วนลด 100 บาท ในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับขอหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
พอเรามีรูปร่างมันก็จะมีเรื่องของการจำเรื่องของมุมพันธะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอย่างเช่นตัวซิลิคอน S4 อย่างเงี้ยครับซิลิคอน S4 เราต้องเห็นโครงสร้างก่อน เขาให้เปรียบเทียบเนาะมุมพันธะนะฮะ ซึ่งรูปร่างของตัวเนี้ยครับมันเป็นลักษณะของทรงสีหน้าถ้าเป็นรูปแบบของตัวทรงสีหน้าครับความกว้างของพันธะตรงนี้คือจะเป็น 109.5 องศา องศาไม่ใช่องศาเซลเซียสมุมความมุม 109.5 องศา <coughs> แต่ถ้าเป็น BS3 ตัวนี้ครับ มันจะเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ ซึ่งสามเหลี่ยมแบนราบเนี่ยความกว้าง เนี่ยจะเป็น120องศาเห็นไหมความกว้างเนี่ยจะเป็น120องศาเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบระหว่างมุมพันธะแน่นอนว่าตอบมุมพันธะอะไรใหญ่กว่ากันลูก BS3 ใหญ่กว่าอยู่แล้วเห็นไหม นะครับโอเคนะก็ค่อยๆเขียนมันออกมาเนาะ ต่อมานะฮะ ต่อมาก็จะเป็นลักษณะของ H3O บวกนะครับ H3O บวกเนี่ยก็คือจะมี O ตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมี S เนี่ยจับกัน2ตัวเหมือนน้ำนี่แหละแต่มันจะมี S ตัวหนึ่งไม่มีอิเล็กตรอนมาขออิเล็กตรอนอยู่ มันเลยทำให้ O ตัวเนี้ยเหลืออิเล็กตรอนคู่เดี่ยวเพียงแค่1คู่เห็นไหมแล้วก็ทุกอย่างก็คือโชว์ประจุบวกขึ้นมานะครับซึ่งรูปร่างตัวเนี้ยครับมันจะเป็นรูปร่างพีระมิดฐานสามเหลี่ยมที่เราเคยบอกไปนะครับ อ่ะและทีนี้มุมระหว่างพันธะนะครับมุมระหว่างพันธะด้วยความที่มันมีอิเล็กตรอนคู่เดียวนะครับสามเหลี่ยมแบนราบคือ120สามเหลี่ยมแบนราบคือ120แล้วมันมีอิเล็กตรอนคู่เดียวมาปุ๊บแสดงว่ามุมตรงนี้จะต้องน้อยกว่า120ซึ่งจริงๆแล้วมันน้อยกว่า 109.5 ก็ประมาณ 109.5 น้อยกว่า 109.5 นะครับก็ 109.5 ต่อมาครับเป็นน้ำครับน้ำเนี่ยเป็น O-S ธรรมดาแต่ด้วยความที่น้ำที่มันเป็น O-S ก็จริงแต่มันมีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเนี่ยถึง2คู่ แล้วพอมันถึง2คู่ปุ๊บมุมระหว่างตรงเนี้ยโอ้โห ถูกอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวบีบจนทำให้มุมตรงเนี้ยแคบมากๆนะฮะมันเลยทำให้ตรงเนี้ยเหลือความยาวระหว่างหรือความมุมระหว่างพันธะเนี่ยน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่าแบบน้อยกว่า 109.5 มาก โอเคปะน้อยกว่า 109.5 มากนะฮะอีกตัวหนึ่งคือน้อยกว่า 109.5 เฉยๆแต่อีกตัวหนึ่งถูกแบบเบียดจากอิเล็กตรอนคู่เดียว2ตัวเลยนะฮะดังนั้นถ้าพูดถึงความมุมระหว่างพันธะตัวขวาเนี่ยจะมากสุดกว่าตัวซ้ายนะครับ ต่อไป เป็น NH3 นะฮะ NH3 นะฮะ ถ้าเราเขียนโครงสร้างเราจะเห็นว่าโอเคมันเป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมแสดงว่ามุมตรงเนี้ยคือน้อยกว่า 109.5 ส่วนต่อไปคือ S ลูก S คือ S ตัวนี้เห็นป่ะ S กับตัวนี้ก็คือไม่ได้ต่างอะไรกับตัวจากตัวออกซิเจนเมื่อกี้นี้เลยแทบจะเหมือนกันเลยคือน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า 109.5 มากๆอยู่แล้วนะฮะในเมื่อมันน้อยกว่า 109.5 มากๆอยู่แล้วนะครับดังนั้นข้อนี้ก็เลยสามารถตอบได้เลยว่านะครับตัวบน ตัว NH3 เนี่ยมีมุมที่มากกว่า ไอ H2S นะครับโอเคก็จบครับสำหรับแบบฝึกหัด 3.9 มีแค่2ข้อเองนะครับโอเคเนาะเพราะฉะนั้นน้องก็ลองกลับไปฝึกดูนะครับ จุดเด่นสำคัญของเรื่องนี้เลยคือต้องจำมุมจำพันธะจำอะไรให้มันได้นะถ้าน้องจำชื่อของมุมหรือพันธะได้เนี่ยน้องก็จะสามารถทำข้อสอบได้อย่างสบายเลยเพราะข้อสอบชอบออกมากๆไอ้เรื่องของมุมพันธะอะไรเนี่ยครับเพราะฉะนั้นลองกลับไปฝึกฝนทบทวนเพิ่มเติมนะครับ
อันนี้ก็เป็นหนังสือสรุปพี่นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือสรุปสามารถหาซื้อได้ที่ CS Book ทุก center นะครับ ทุกสาขาเพราะพี่กัปตันจดทำกับ CS Book นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นเว็บไซต์ความรู้เพิ่มเติมนะครับเผื่อใครหาคลิปวิดีโอไม่เจอหานู่นหานี่ไม่เจอ น้องสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ chemistryk.com นะครับ เพราะในเว็บนี้พี่จะมีการทดลองเรียนทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นปรับพื้นฐานเรียนฟรี 13 บท เฉลยแบบฝึกหัด หรือแม้แต่ดาวน์โหลดข้อสอบ Alevel หนูสามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยครับ แล้วอันนี้ครับสุดท้ายท้ายสุด is special for you นะฮะสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะครับด้วยความที่พี่เป็นติวเตอร์อยู่แล้ว แล้วบางคนแบบเอ้ยหนูชอบการสอนของพี่หนูชอบวิธีการอธิบายของพี่ แล้วหนูอยากเป็นลูกศิษย์พี่ อยากมาเรียนกับในสถาบันของพี่กัปตันนะฮะเคมีเค ก็พี่ไม่มีอะไรจะมอบให้ในฐานะที่น้องตั้งใจเรียนตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้ พี่เลยเห็นความสำคัญแล้วว่าเฮ้ยน้องตั้งใจเรียนขนาดนี้แล้วพี่ ก็ไม่รู้จะทำยังไงพี่ก็คือเหมือนแบบพี่เห็นความตั้งใจของหนูแล้วอะไม่งั้นหนูไม่ดูวิดีโอมาถึงตรงนี้หรอกพี่ก็เลยอ่ะงั้นขอมอบเป็นส่วนลด100 บาทให้กับน้องครับโดยสามารถลดได้คอร์สกับ4เทอม1 4เทอม2และ4เทอม1บวก2เท่านั้นนะครับโดยขั้นตอนในการใช้สิทธิ์ส่วนลดนะครับสามารถถ่ายบัตรส่วนลดได้เลยนะครับที่เอกสารเรียนของหนูเนาะเพราะว่าหนูดาวน์โหลดเอกสารเรียนที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะครับถ่ายรูปบัตรเอกสารเรียนได้เลยนะครับบัตรส่วนลดได้เลยแล้วก็พิมพ์คำว่าสนใจใช้ส่วนลดใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วแคปหน้าจอ2รูปนี้นะครับเอา2รูปนี้นะครับบัตรส่วนลดกับที่พิมพ์คำว่าสนใจส่งไปที่ inbox หน้าเพจเคมีK แล้วแอดมินและแจ้งแอดมินได้เลยว่าต้องการลดคอร์สไหนนะครับน้องจะได้รับส่วนลดไปเลย100 บาทจากราคาปัจจุบันนั่นเองครับโอเคไหมเพราะฉะนั้นจำกัดสิทธิ์นะครับ1คนใช้ได้1สิทธิ์เท่านั้นนะครับส่วนลดนี้นะครับจะได้1คนเท่ากับ1สิทธิ์เท่านั้นอันนี้ก็แจกให้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนละกันนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบวิดีโอนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะครับพี่กัปตันจะได้มีแรงในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาเฉลยให้กับน้องๆทั่วประเทศไทยแบบนี้อีกเรื่อยๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ให้คอยคำสนับสนุนต่างๆนะครับสำหรับวันนี้จบด้วยคำสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำพูดที่ว่าเคมีจะมีอาธาพ พวกเราเปิดใจนะครับเปิดใจเยอะๆนะครับเราจะได้ไม่มีอะไรยากนะเพราะฉะนั้นสู้ๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ